เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Etheria restart นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาพาผ่าน auto นะครับ Aurora นะครับ แต่ว่าหมีไม่100%แต่ว่าหมีมีวิธีให้100%ครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปให้ดูตัวละครก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวไหนนะครับ ก็สามารถใช้ได้ตามนี้เลย ไม่ต้องมาลงตามหมีก็ได้ หลักๆตอนนี้คือเซียด้าสามารถลงได้เลย2โหมด แต่ว่าหมีขออนุญาตแนะนำว่าหมีก็ไม่ได้ไปรีลงน้องนะหมีก็ใช้แค่มือปืนพระจันทร์พี่ดิตติ้งก็สามารถผ่านง่ายๆครับ ไม่ได้มีปัญหาเลยครับ แต่รู้สึกว่าโฮเดนช่วยได้เยอะเลยนะ ในการทำให้บอสติด buff นะครับ เพื่อนๆสามารถดูทีมได้นะ คือตัว key หลักจริงๆมันก็คือโรซ่าแต่ว่าอย่างที่บอกไงก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโรซ่าถูกไหมครับ หรือว่าทุกคนก็อาจจะไม่มีเซียด้าก็ได้หมีก็เลยแนะนำทีมของหมีเนี่ยแหละครับ ง่ายดี อ่ะอันนี้หมี auto นะ อันนี้หมีชนะอยู่ 3 แพ้ 2 เหตุผลมีแค่อย่างเดียวเลยที่หมีแพ้ใช่ป่ะที่หมีลองหลายทีแล้ว มันมีแค่ว่าหมีไม่มีไอ้นะครับอะไรนะ หินทองอัพ skill คือหลักๆเนี่ยเราต้องมีหลิงโหลที่ต้องอัพ skill ครับ ไม่งั้น cooldown มันจะไปวนล้าง ultimate ของบอสไม่ทันหลักๆ มีแค่นี้จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถมีเจ้าก้อน skill เนี่ย อัพจนสุดท้ายมันจะลด cooldown หนึ่งเวลาบอสใช้ ultimate ครั้งที่ 2 มันจะล้างพอดีเราก็จะผ่านครับ ของหมีเนี่ยเกิดขึ้นมาจากตายเนี่ย เกิดขึ้นมาจากว่าล้างรอบที่ 2 ไม่ทันหมีดูไม่รู้กี่ทีแล้วเนี่ยแค่นั้นเองครับ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมติเอาเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอาจจะเปิดเซียด้าไม่ได้ก็แนะนำพี่ดิตติ้งไปเลยครับ ตัวเดียวจบทุกคอนเทนต์จริงๆอ่ะมีใส่ของตามนี้นะครับ จะใส่ตามก็ได้ อันนี้ให้เน้นเป็นในส่วนออฟอะไรอ่ะ crit damage กับ crit rate ครับ แล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์ crit damage เอาพยายามทุกชิ้น 10%แล้วก็ crit rate 5%ทุกชิ้น อันนี้คือข้อบังคับเลยครับ ของหมียังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เล่นผ่านแล้วก็พอแล้วสำหรับหมีนะ อันนึงควรใส่ crit rate ให้ประมาณ 75ถึง90 หรือ 100 ไปเลยก็ดีครับ อ่ะต่อไป crit damage แล้วอีกอันหนึ่ง attack เปอร์เซ็นต์แต่ว่าหมีแนะนำว่าให้ใส่เป็น crit damage ถ้าเพื่อนๆที่ crit rate สักประมาณ 80 90 100 แล้วควรจะเป็นเช่นนั้นครับ มันจะได้แรงๆแบบปี๊ดๆเลยประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน shield มีใส่ White Fang นะครับ ก็ใส่เป็นในส่วน attack แดง 30% Crit rate เนื่องจากว่า crit rate หมีน้อยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สามารถใส่ของเนี่ย crit rate 90 80 ตรงนี้ได้ หรือว่า100ไปเลยได้ยิ่งดีครับ ก็ให้รีตรงนี้เป็น crit damage จะแรงกว่า อันนี้ให้รีเป็นในส่วนแดงแต่ว่าเป็นดีไซเดอร์นะครับ ถ้าเกิดรีแดงเป็นดีไซเดอร์มันจะแรงมาก ของหมีขาดแค่นี้แหละ damage หมีก็น่าจะสุดๆแล้ว ถามว่า damage อะไรแรงสุดน่าจะเป็นโมเมนตัมบวก Keen Eye แต่ว่าของหมียังไม่ครบก็เลยใส่ Fury แต่จริง Fury ใส่มันก็แรงมากเลยครับ วิธีการทำ12 12 ก็คือเพื่อนๆต้องมี shield นะ Fury กับ Keen Eye ควรจะต้อง 3 แล้วก็ใส่ของ 3 ดาว เซตละ 3 อย่างเช่น Fury ใส่3คูณ3ก็มันจะกลายเป็น 12 ถูกไหมถ้าเราใส่ Keen Eye เหมือนกัน 3 ดาวใส่ 3 ชิ้น บวกกับสัตว์เลี้ยง 3 ก็กลายเป็น 12 ถูกไหมครับ หลักๆมีแค่นี้เองจบแล้ว อันนี้คือ damage อันดับหนึ่งเลยที่เล่นผ่านทุกคอนเทนต์แบบง่ายๆอ่ะหนึ่งอ่ะต่อไป 2 ลิลลี่ครับ แน่นอนทุกคอนเทนต์จริงๆนะน้องไม่ได้เลย ก็ใส่เป็น speed 35 def 25 เน้นถึกๆหน่อยจะได้แบบไม่ตาย ลิลลี่มีใส่ Diamond Heart แต่ว่าถ้านิยมจริงๆจะใส่ไปในส่วนกิกะไบเร่ง turn นะครับ แต่พอดีหมีไม่มีเงินทำสัตว์เลี้ยงก็เลยใส่ไปก่อนเพราะ status มันหายเยอะนะ อ่ะต่อไปในส่วนเฟย่าคือบอสเนี่ยเราไม่สามารถแปะ debuff ได้จะเป็นบางตัวที่แปะได้แต่เฟย่าแปะไม่ติดนะครับ ก็เลยขออนุญาตอ่ะนี่หมีใส่ def 45 speed 435 เลยครับ ใส่ครบเซตเนี่ยเวลาใส่ครบเซตมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมโล่3โล่3โล่3 speed 3 3 3 9 แล้วก็สัตว์เลี้ยงอีก 3 3 ก็จะเป็น 12 ประมาณนี้ เฟย่าไม่ต้องอัพ skill อะไรเลยครับ ถ้าจะอัพก็อัพ ultimate แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็เลยแนะนำเฉยๆนะครับ
私の
นี่จบไปในส่วน 3 ตัวละครนะครับ ต่อไปตัวที่ 4 คือบิยอนติกเล่นได้นะ แต่ว่าทีมมันจะยืนไม่ค่อยได้ damage มันจะแรงแต่ว่ามันยืนไม่ค่อยได้ ต่อไปตัวที่บังคับต้องลงคือลิงโหลครับ ลิงโหลมีหน้าที่คือ buff คือบอสเนี่ยมันจะใช้ท่า ultimate ที่ทำให้เราลดเลือดเรื่อยๆ เราจะต้องล้าง buff skill ล้าง buff ของลิงโหลก็จะมีในส่วน Heal LE 2 skill เนี่ยครับ สามารถล้างskill ที่เป็นติด debuff ของบอสได้มันจะลดเลือดเราเรื่อยๆถ้าล้างเสร็จก็คือจบแล้ว สัตว์เลี้ยงก็ควรใส่ตัว heal แต่หมีใส่ซูเปอร์โนวานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ
個人の無意味な戦いなんて
อีกตัวละครตัวหนึ่งที่ทำให้ทีมแทบไม่ค่อยตายเลยก็คือวาเลเรียครับ ก็เอามาช่วย heal แล้วก็สร้างอมตะเลยบางครั้งแล้วลิงโหลพลาด อย่างเช่นจะตายก็เอาอมตะกับ heal ช่วยได้ประมาณนี้นะครับ skill ที่ควรอัพเต็มคือ 3 แต่ถ้าเกิดมีงบก็ควรเอา 2 ด้วยมันจะลด turn 1 turn ช่วยทำให้เราตายยากขึ้นนะครับ แต่จริง 3 ก็พอแล้ว หลักๆใช้แค่นี้จริง ๆ มีตัวอะไรอีกไหมก็ตามที่หมีบอกอ่ะ เออเขาใช้นิยมตัวอะไรก็สามารถจัดไปได้ครับ แค่นั้นเอง อันนี้แบบสายฟรี100%เลย ทุกคนเล่นตามได้แน่นอนครับ ผ่านขุมนรก4เดี๋ยวหมีไปเล่นให้ดูไหมหรือว่า auto ดี เดี๋ยวเล่นให้ดูดีกว่าครับ ง่ายกว่า คือที่ไม่ผ่านเนี่ย สาเหตุการตายมีแค่อย่างเดียวเลยคือหลิงโหล skill 3ไม่พอครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแบบไม่ตายเลยก็แค่หลิงโหล skill 3อัพเต็มมันก็จะตัดไป turn อีก turn นึงมันก็จะ ultimate พอบอสใช้ ultimate ปุ๊บ เราล้างหมดเลยก็คือจบเลยครับ แค่นี้เราก็ผ่านแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะครับ
たまには白チュームに浸るのも
เอาแบบง่ายๆชิวๆเลยนะ
悪くないでしょ。
เฟย่าข้อดีอ่ะนะโผล่มาบอสจะ ultimate ครับเห็นไหมเราจะติด buff สีแดงตรงนี้ ซึ่งมันจะลดเลือดเราเรื่อยๆเลยครับเฟย่า AOE ไปก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่โดนบอสนะเอ้ย มีกดผิด อย่างฮาเลยอะไม่เป็นไรครับ อ่ะอันนี้ล่าง buff ไปครับ
海の声。
เห็นไหม พอเราใช้ลิงโหลล้างเสร็จบอสมันก็จะลด debuff หมดทีนี้เราก็จะไม่โดน damage ทีละ turn ทีละ turn แล้วก็จะง่ายนะครับแค่นี้หลักๆจริงๆมีแค่ล้างบอสได้ล้าง debuff ของบอสได้แค่นี้ครับจบแล้วไม่มีอะไรเลยจริงๆ เฮ้ยไปอย่าง พี่ดิตติ้งต้องยิงประมาณ6นัดได้ครับแต่ถ้าเกิดมีบิยอนติกก็จะยิงประมาณ4นัดแต่ว่าบิยอนติกหมีลองแล้วโอกาสตายสูงเพราะว่าตัวฮิวซ้อนมันไม่มีเอาวาเลเรียคู่กับดิงโหลจะผ่านง่ายสุดเท่าที่มีลองนะครับ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้ไปเดี๋ยวลิงโหลฮิวเต็มอยู่แล้วครับ เอาคงกระพันแปะเล่นก็ได้เพราะว่านี้หมีอัพ skill เต็มมัน2 turn มันก็วนทันอยู่แล้วอะ อันนี้เฟย่าให้แปะเกาะครับจริงๆ turn แรกควรจะแปะเกาะนะมันจะโดนเบามากอันนี้หมีพลาดนิดนึง เนื่องจากว่าตอนนี้เราเต็มหมดแล้วเราก็ไม่ต้องก็ได้ครับก็ตีธรรมดาไปก็ได้ครับ ลิลลี่เข้า turn ที่2ใช้ AOE ครับเสร็จแล้วก็พี่มือปืนก็ยิงเลย ultimate รอบ2ครับ และแน่นอนว่าต้องคีดด้วยนะครับว้าว40,000ไปเยี่ยงเข้าไปจะครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมบอกแล้วพี่ดิตติ้งนี่คือตัวแบกระดับตำบลแห่งประเทศชาติเลยครับคือหมีจะบอกว่าหมีเอาดิตติ้งไปลงโดกี้โดกี้ก็ผ่านนะแต่มันช้าแค่นั้นเองครับมันจะยิงทีละตัวแต่ก็ตายทีละตัวสบาย สรุปคือพี่ดิตติ้งนี่คือพระเจ้าแห่ง tier God เลยเป็นตัวฟรีที่เก่งกว่าตัวUR ตัว SI นะครับ อันนี้ตีเดี่ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บฮิวไว้เดี๋ยวเก็บฮิวไว้ครับ ยินติ้งยิง ลิลลี่ skill 1คนเต็มนะแต่ว่าหมี ยังไม่ได้อัพเพราะหมีไม่มีใบนะครับสายฟรีมันไม่ ก้อนมัน <laughs> ใช้ไม่พออยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆที่แบบว่าสามารถมีทุนทรัพย์เติมอัดอ้าวชิบหายแล้วตายไปเนี่ยแหละครับปัญหาชีวิตโอ้โหอ่ะทีนี้หมีรออยู่แล้วไง
一緒に夢でも見よう。
ถ้าเกิดสมมุติเห็นว่าเราฮิวไม่ทันเราก็เอาน้องวาเลเรียมาฮิวซ้อนเห็นไหมครับแค่นี้ก็จบแล้ว อันนี้หมีจะเก็บ skill ไว้เพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะใช้ท่าไม้ตายเร็วๆนี้ครับเราจะใช้ skill 2ล้างอันนี้ก็ตีธรรมดาไปเพราะว่าเลือดเรายังเยอะอยู่ไงถูกปะ ถ้าเลือดน้อยก็ค่อยฮิวไปครับอ้าวเนี่ยนะลิลลี่ยิงแล้วไม่ พี่ดิตติ้งไม่ตีเหตุผลก็เพราะว่า skill ถึงหมีไม่เต็มครับ นี่แน่เนี่ยพอเข้า turn เลือดเราจะลดเรื่อยๆจะตายครับ
眠く
อ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเราใส่สิงโตมา2เห็นไหมมันก็ช่วยได้เห็นไหมสิงโตมันก็จะ support ตัวที่จะตายครับเราก็จะไม่ตาย อ่ะทีนี้ลิงโลก็ skill 2ไปเลยครับล้างไปก่อนงับโอเคแต่ว่ายังติด1กับ2แต่ไม่เป็นไรครับ ลิลลี่โยนไปให้พี่ดิตติ้งเหมือนเดิมครับพี่ดิตติ้งขอใส่เดียวเลยละกันย้ายชิงชิง50,000โอ้โหนัดอีกนัดหนึ่งก็ตายแล้วอ่ะเดี๋ยวบอสจะใช้ท่าเลยครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคนที่1คนที่2อย่างเฟย่าโดน debuff ครับมัน
目覚めこそ恵みなのよ。
ไม่ใช่ ลิลลี่กับวาลาเลีย
背中を
เราก็ใช้3ล้างต่อครับ
慰めるの。
จริงๆมันมีวิธีนะก็คือให้เพื่อนๆดอง skill 2ของลิงโหลไว้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไป auto อ่ะคอมมันจะใช้มั่วเว้ยมันก็จะไม่ได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกคือถ้าจะผ่านแบบ 100% เลยแนะนำให้ลิงโหล skill 3 อัพเต็มครับมันก็จะลด cooldown อันนี้มันจะทันเลยหลักๆมีแค่นี้จริงๆจบแล้ว อันนี้ใส่ อมตะไว้ก็ได้ครับไม่เป็นไร
眠くなっちゃった。砕かれた夢が叫んでいる。一緒に耳を傾けて。
อันนี้แบบตัวฟรี 100% เลยไม่มีการเติมเงินแต่อย่างใดครับมั่นใจทุกคนเล่นตะนี่ไงพี่ดิติ้งขอยิงหน่อยหูยายนี่ไงเอาไปอีกนัดหนึ่ง บอสใช้ ultimate แล้วครับเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช้ เอ้ยเมื่อกี้บอสมันใช้แล้วแต่ว่าไม่ติดว่ะแปลกจัง
手当てしないと。
เห็นปะ
よくない。
ถ้าเราใส่แพนด้าไว้2ตัวข้อดีก็คืออย่างนี้เห็นปะเวลาจะตายมันก็ใส่กัน2ตัวเราก็ไม่ตายครับนี่แหละคือสิ่งที่ สบาย
目を閉じて。
ไม่เข้าครับเพราะว่าทำไมไม่เข้าใช่ไหมเพราะเรามี buff เพิ่มกล่องของเฟย่าครับเพิ่มกล่องเฟย่ามันช่วยได้เยอะจริงๆมันโดนเบามากเลยพอแปะ debuff พอแปะ buff เมื่อไหร่รู้เรื่องเลยครับพี่จริงบอกเราไม่คุยกันแล้วยายเพียงเรียบร้อยครับ ก็อันนี้แหละวิธีการเล่นนะครับก็ ทำไมตรงนี้ควรฟาร์มใช่ไหมครับ ทำไมเราควรจะฟาร์มออโรราให้ได้เพราะว่าเราจะได้เซตของโมเมนตัมครับ3ดาวก็เอาไปใส่ดิตติ้งก็ได้ถ้าเกิดใครที่คิดว่าจะปั้นนะครับโมเมนตัมเอาไปใส่ ไอ้นี่ครับเซียร่าแล้วก็ตัว damage ทั้งหลายทั้งแหล่ได้หมดเลยก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วอันนี้คือวิธีแบบ auto เลยนะผ่านแบบ 100% อันนี้คือหมีเล่นให้ดูแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาชัวร์ก็คือทีมแบบหมีก็มีแค่หนทางเดียวเลยก็คือต้องไปอัพไอ้นี่ครับ ท่าของเจ้าลิงโลเพราะว่าหมีไปดู top save คือเขาอัพทุกคนครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าไม่อัพเนี่ยคอมมันจะใช้ท่า3แล้วก็2มันจะใช้เลยไงทีเนี้ยพอเวลาบอสมันใช้ ultimate รอบ2มันจะเราจะไม่มี skill ล้างมันก็เลยตายครับหลักๆมันมีแค่นี้จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ auto 100% ก็ให้อัพลิงโหลตรงนี้ครับลด cooldown จบเรียบร้อยเลยสำหรับไกด์ออโรรานะครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ